จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับศึกไทยลีก3รอบแชมเปี้ยนลีกโซนล่างเกมนัดที่4นะครับก็เป็นคู่ของทางกระทิงเพลิงบางกอก FC นะครับจ่าฝูงในโซนนี้นะครับก็เปิดบ้านเจอกับสงขลา FC นั่นเองนะครับซึ่งในผลงาน3นัดที่ผ่านมานะครับทางกระทิงเพลิงบางกอกเนี่ยก็เก็บชัยมาได้3นัดรวดเลยนะครับมี9แต้มเต็มทำให้เกมนี้เองเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าพวกเขาเอาชนะทางสงขลา FC ได้จะการันตีได้ตั๋วเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก2ทันทีเลยนะครับโดยไม่ต้องสนคู่อื่นแล้วก็ไม่ต้องไปเหนื่อยในเกมนัดสุดท้ายด้วยนะครับก็ถือว่าคู่นี้เป็นเกมบิ๊กแมตช์ด้วยนะเพราะว่าสงขลาเองถ้าหากบุกมาเอาชนะก็จะทำให้สถานการณ์พลิกผันได้เช่นเดียวกันเพราะว่า3นัดที่ผ่านมาพวกเขาเนี่ยสะดุดไปบ้างก็จริงนะครับแต่ว่าก็มีอยู่4คะแนนนะฮะปรากฏว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่ออกรสออกชาติเลยครับคุณผู้ชมครับก็มีประตูเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วง20นาทีแรกของเกมเลยนะครับเป็นทางสงขลาเนี่ยนำก่อนนะครับนาทีที่5จากการยิงของอับดุลฮาฟิดนิบูนะครับนะฮะแล้วก็จากนั้นเนี่ยทางบางกอกเองก็ตั้งเกมได้แล้วก็มาได้ประตูตีเสมอจากลูกยิงไกลสุดงามของภัทรพลคำสุขนะฮะ จากนั้นเนี่ยก็เกมอาจจะตื้อๆไปด้วยเหมือนกันครับทั้ง2ทีมนะฮะแต่ในครึ่งหลังเนี่ยมาเป็นเกมที่สนุกเลยนะครับกลายเป็นทางบางกอกตั้งพอลาตั้งเกมบุกได้พวกเขาเองก็คุมสถานการณ์ได้ดีมากนะครับมาได้ประตู 2-1 จากศักดาคุ้มการนาทีที่69นะครับลูกเตะมุมแล้วก็โขกเข้าไปนะครับเหมือนว่าจะทุกอย่างมันอยู่ในกำมือหมดแล้วนะครับนะฮะในเวลาที่เหลือนะครับแต่ว่าทางสงขลาเองก็ไม่ยอมนะฮะอาจจะเกมตื้อๆไปนะครับในเกมนี้แต่ว่ามาได้ประตูตีเสมอนาทีที่81จากสิทธิชัยฉิมเรืองนะครับสุดท้ายจบเสมอ 2-2 ส่วนผลที่1คู่ครับที่เตะพร้อมกันแล้วก็มีผลต่อการได้ตั๋วของบางกอกด้วยนะครับก็คือพัทลุงกับม.ปทุมธานีซึ่ง ถ้าอีกสนามนึงเนี่ยม.ปทุมบุกไปชนะพัทลุงได้ก็จะทำให้ยังต้องลุ้นในเกมนัดสุดท้ายต่อสำหรับบางกอกในการได้ตั๋วเลื่อนชั้นแล้วก็แชมป์โซนนะครับแต่ปรากฏว่าพัทลุง FC เนี่ยเอาชนะม.ปทุมธานีไปได้3-1 ก็เท่ากับว่านะครับบางกอกปิดจ็อบนะครับได้ตั๋วเลื่อนชั้นไปทันทีเลยนะครับก็ทำให้พวกเขาสมหวังสักทีนะครับหลังจากที่ต้องดิ้นรนในไทยลีก3มาถึง7ปีเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ตกชั้นมาเมื่อปี 2017 นั่นเองนะฮะก็ต้องชื่นชมว่าพวกเขามาดีได้ตลอดรอดฝั่งจริงๆสำหรับบางกอกตั้งแต่การได้แชมป์โซนกรุงเทพปริมณฑลแล้วนะครับนะฮะแล้วก็มาต่อเนื่องด้วยการปราบบุรีรัมย์ในเกม FA Cup นะครับแล้วก็มาฟอร์มพีคสุดๆในเรื่องของการล่าตั๋วเลื่อนชั้นในไทยลีก2นั่นเองในรอบแชมเปี้ยนลีกตรงนี้นะครับสุดท้ายได้จริงๆครับสำหรับบางกอกก็แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับทัพกระทิงเพลิงนะรวมไปถึงทัพนักเตะแล้วก็ทีมผู้บริหารนะฮะซึ่งก็เคลียร์ไปแล้วนะครับเรื่องของแชมป์สายตรงนี้นะครับเป็นบางกอกได้ไปเรียบร้อยนะครับส่วนอันดับที่2นะครับที่ยังมีลุ้นในเรื่องตั๋วเลื่อนชั้นก็ยังต้องดวลกันในนัดสุดท้ายต้องบอกว่าเดือดสุดๆแน่นอนนะครับในโซนล่างเพราะว่ายังมีลุ้นทั้ง4ทีมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสงขลานี่แหละฮะมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับมหาวิทยาลัยปทุมธานีแล้วก็รวมไปถึงพัทลุง FC ด้วยนะครับฉะนั้นแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดในเกมนัดสุดท้ายสัปดาห์หน้านะครับก็รอติดตามดูแล้วกันว่าใครจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่ไป เพย์ออฟนะครับ ชิงตั๋วเลื่อนชั้นใบสุดท้ายกับโซนบนนะครับส่วนการถ่ายทอดสดไทยลีก3นี้ติดตามได้ที่ช่อง NBT 2 HD นะฮะมีถ่ายทอดสดให้ชมโดยเฉพาะในเกมนัดสุดท้ายนี่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคุณผู้ชมฮะส่วนข่าวสารไทยลีก3ก็เช่นเดิมครับติดตามได้ที่ Siamsport นะครับในทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางนะครับคุณผู้ชมครับ